สังคมสมัยก่อนเขาคิดเรื่องความตายกันอย่างไร
สังคมสมัยก่อนคงพูดกว้างไปหมดไม่ได้นะครับ จะพูดเฉพาะสังคมไทย โดยเฉพาะคนที่ถือพระพุทธศาสนานั้นนะ มันมีบทสวดที่เรียกอภินหปัจจเวกซึ่งเราสวดกันทุกวันนะครับ เราไม่สามารถจะหนีความแก่ ความเจ็บความตายไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่รักจะต้องพลัดพรากจากกัน และที่อันที่ห้าเรามีกรรมเป็นของตนเราไม่สามารถจะพ้นจากกรรมหรือการกระทำเราไปได้ สำหรับคนที่ศึกษาปฏิบัติตามพุทธศาสนาซึ่งสวดอภินหปัจจเวกทั้งห้าข้อนี้ความตายก็เป็นของธรรมดาเหมือนความเจ็บก็เป็นของธรรมดาแก่ก็เป็นของธรรมดา พลัดพรากจากของที่รักธรรมดาแล้วกรรมนั้นนะเป็นตัวสำคัญที่ครับที่เชื่อมโลกนี้กับโลกหน้าชาตินี้กับชาติหน้า อันนี้ผมพูดตาม สิ่งซึ่งผมเคยประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่เป็นเด็กๆและสิ่งนี้ก็มีอิทธิพลกับชาวบ้านทั่วไปในเมืองไทยโดยเฉพาะในแวดวงคนถือพุทธ ที่ปรากฏแก่ผม
คนสมัยก่อนกลัวตายไหม
ไอ้กลัวตายก็มีธรรมดาครับนะกลัวเจ็บก็มี กลัวแก่ก็มีแต่ถ้าเผื่อว่าได้ท่านเรียกว่าเป็นพระสาวกผู้สดับ ศึกษาพระพุทธพระพุทธวจนะอยู่บ้างประพฤติปฏิบัติอยู่บ้างก็ถือว่าการเจ็บเป็นของธรรมดา แก่เป็นของธรรมดาตายเป็นของธรรมดา
ที่อาจารย์พูดนี้ยกเว้นคนสมัยก่อนที่เข้าถึงพระพุทธศาสนาหรือเปล่า หรือคนสมัยก่อนทั่วๆไปเนี่ยคิดอย่างที่อาจารย์พูด
ผมเข้าใจว่าเดิมทีเดียวนะครับ สังคมพุทธ เป็นสังคมหลักในประเทศนี้สำหรับคนที่พูดภาษาไทยหรือภาษาไทยลาวเนี่ย เป็นสังคมหลักวัดเป็นศูนย์กลางของแทบทุกหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นคนในกับวัดนี่ใกล้ใกล้เคียงกัน เราเรียกฆราวาสอุบาสกอุบาสิกาคือผู้ซึ่งใกล้พระสงฆ์ เพราะฉะนั้นพระสงฆ์เนี่ยท่านเป็นแบบอย่างให้เห็นเลยว่า ท่านอยู่กับความตายเพราะฉะนั้นที่เราไปเผาศพที่วัดเอาผีไปไว้ที่วัดเนี่ยก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์เลยว่าพระท่านอยู่กับผีท่านอยู่ความตายเพราะฉะนั้นเราผู้ใกล้วัดใกล้พระก็ควรจะเข้าใจเรื่องความตายไม่มีอะไรที่จะต้องน่ากลัวแต่แน่นอนครับคนที่ไม่ได้ศึกษาไม่ปฏิบัติก็ความกลัวเป็นของธรรมดาความกลัวเป็นของธรรมดาของมนุษย์แต่ถ้าศึกษาฝึกหัดปฏิบัติแล้วความกลัวมันก็หายไปหรือจางไปมาก
พระอาจารย์ครับ เห็นด้วยกับอาจารย์สุรักษ์หรือเปล่า
อาตมาคิดว่า ถึงแม้จะไม่ใช่เป็นคนสมัยเก่านะเป็นคนสมัยใหม่ทั้ง แท้ๆเลยแต่ก็รู้สึกว่า คนสมัยก่อนนี่ก็โดยเฉพาะในทางพุทธศาสนาก็พยายาม รู้จักความตายให้มากคืออาตมาคิดว่าคนเราเนี่ยโดยสัญชาตญาณแล้วเนี่ยกลัวความตายไม่ว่าจะชาติใดภาษาใด แต่ว่าสิ่งที่ลึกไปกว่านั้นคือความกลัวว่าตัวตนมันจะขาดสูญ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความเป็นสิ่งซึ่งมันลึกลงไปกว่าความกลัวตายคือถ้าตายแล้วตัวตนไม่ขาดสูญนะก็ไม่กลัวตายเช่นว่าตายแล้วอาจจะไปเกิดในสวรรค์หรืออะไรพวกนี้หรือไปรวมกับพระเจ้าก็ไม่กลัวตาย
ครับ
แต่คราวนี้ คราวนี้พอสัญชาตญาณคนนี้กลัวตายเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยในทางศาสนานี่เขามี เขาพยายามทำให้คนได้รู้จักความตาย หรือคุ้นเคยกับความตาย จนกระทั่งรู้จักใช้ประโยชน์จากความตาย มันก็ทำให้ความกลัวตายก็ลดลงนะก็เห็นว่า ความตายนี่ก็จะสามารถเป็นปัจจัยนำไปสู่ สิ่งดีงามได้เช่นไปเข้าสู่สุคติภพหรือถ้าเป็นศาสนาอื่นก็ไปลงกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นความตายเนี่ยเบื้องหลังความตายนี่มันเป็นสิ่งซึ่งไม่น่ากลัวแต่คนสมัยนี้ขาดความเชื่อตรงนี้
อืม
มันก็เลยกลัวความตายเพราะรู้สึกว่าตายแล้วจะขาดสูญตัวตนจะจะดับไปก็ยิ่งกระสับกระส่าย อันนี้เป็นปัญหา
คน